สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาพบกับรายการบุกคอกมุดค่ายกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามาเยือนถิ่น เกาะสะกันนะครับผมหรือค่ายเรืองจรัสกันนะครับวันนี้เรา มาดูเจ้าตัวเล็กหรือเจ้าเตี้ยนะครับผมเป็นวัวที่
มามา มาเตี้ยมา มาเตี้ยมา
ไซส์มินิมากนะครับไซส์เล็กไซส์เล็กไซส์สามสี่สามห้านะครับผม
มาเร็ว
เล็กมากนะครับตัวนี้
เตี้ยครับเตี้ย
เป็นวัว ที่ดีอีกตัวหนึ่ง ใช้กำลังสักนิดนะครับตัวนี้ พี่ๆว่า อยู่สวยไหมครับผม
เตี้ยมา
มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาพูดคุยได้นะครับวันนี้เรามาเที่ยวกันที่ นี่นะครับขายโคเรืองจรัสโค้งไหนหัวเบานะครับ นี่ เขามี ที่ ประลองวิชาได้เองมีปลอมหมดนะครับแปลงยงแปลงยาได้มีหมดนะครับ ขายนี่เขาเน้นแต่สีดำๆนะครับเขาชอบสีดำกันนะครับ
มามามา
นี่คืออีกหนึ่ง
เตี้ยมา
กำลังของ พี่บ่าวนะครับผม นี่ผมพาดูแผ่นหลังครับ เป็นวัวที่หลังหน้าหมากับมือหน้าเลยจับฉับหลังทอนเดียวนะครับ เข้าสั้นสักนิดนะครับเข้าสั้นสักนิด เป็นวัวที่นิสัยดีไม่ดุ คือนิสัยดีมากครับ กับเด็กนี่คือเด็กจะทำอะไรก็ได้ นี่เรามาดูกันตอนอาบน้ำนะครับ อาบน้ำนี่ก็นี่ก็น้องเขาเป็นคนดูแลอยู่นะครับดูแลเอาใจใส่ดีมากกับน้องนี่
วางตัวไหนแล้วเดี๋ยวนี้
คือ
หมองตัวนี้ไม่รู้ตัวบิด
ของ ข้อดีของขายนี่นะครับคือเด็กแต่ละคนก็จะช่วยกันนะครับไม่ว่า
อ๋อ วางดีตัวนี้
คนไหนว่างก็ทำนะครับไม่เกี่ยงกันครับช่วยกัน
ไม่ได้ว่ากล้องปีสักทีเดียว
คนละไม้คนละมือครับ
กำนัดไม่ลงรบเป็นที่
คือบางที คนนี้จะทำแต่ตัวนี้ไม่ครับบางทีคนนี้น้องนี่ก็ไปทำตัวอื่นคนอื่นก็มาทำตัวนี้ครับคือเขาช่วยกันนะครับช่วยช่วยกัน
เตียเตีย
ผมเป็นกำลังใจให้
ว่าตาวิทย์แต่ว่าแข็งแรงเกิน
ทุกคอกทุกค่ายอยู่กันด้วยความสามัคคีนะครับอยู่ด้วยกันความรัก มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับอย่าเห็นแก่ตัวกันนะครับ
สามร้อยสี่ได้สามร้อยสี่
ขายโคจะรุ่งเรืองได้ก็ต้องคือ หนึ่งนายหัวต้องดีสอง
เวทเล็กๆเป็นทีนี้
ต้องมีลูกน้องที่ดีสามต้องอยู่อยู่กันแบบพี่น้องนะครับ นายหัวก็คือนายหัวลูกน้องก็คือลูกน้องแต่ว่าพอมาอยู่ที่เดียวกันแล้ว เราต้องจริงใจกันนะครับใจสำคัญมากครับ
นิสัยดีนะไม่ดอนนะ คือ
ถ้าเรา
เป็นได้ว่าไม่ดอน
จริงใจกับคนเลี้ยงคนเลี้ยงก็ทำให้เราเต็มที่ครับเราต้องดูแลเขานะครับ
<coughs> เราทำไม้ เดินไม้ตรงนี้ก็
ตัวยะต่ำเออต้นต่ำ
การทำวัวหนึ่งตัวผมว่ามันเหนื่อยนะครับว่างว่างได้
ตัวดอนเราต้องหวังตลอดนะ แต่เราเปลื้อนี่เปรียบก็
ไปตึงลิงตึงฟังนะครับ
มันก็ไม่เข้าใจได้
เออ
มันก็ต้องช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย
มันพูดถึงไม่ถึงกับว่าจนแต่ได้เดินผ่านได้บางตัวไอ้ตัวที่เดินผ่านไม่ได้อันนักเลย
มีอะไรก็พูดคุยกัน มีอะไรขัดใจกันก็นั่งคุยกันครับ คืออย่าให้มันมี ปัญหากัน ถ้ามีรอยร้าวสักนิดคือมันก็ไปไม่รอดนะครับ ผมพูดในฐานะผมก็เคยทำวัวแล้วก็เคยมี
เตีย
คนเลี้ยงเคย จ้างเคยได้เรียบร้อยนะครับ ผม ผมก็พอรู้มามั่งนะครับว่าการทำหนึ่งตัวเนี่ยมันว่างมันต้องใช้เวลาเท่าไรค่าใช้จ่ายเท่าไรเรารู้หมดนะครับ นี่เรามาดูกัน
โดยเตีย
น้องก็อาบเสร็จแล้วครับกำลังพาไปข้าวลักนะครับข้าวลักตอนนี้ โอ้ยมันดุดดุดจักนิดนะครับคลิป ครับ ผมก็ฝาก เอฟ ซี ที่ว่าติดตามผมจบ
ไปเตียไป
ในช่องผมถึงว่ามันไม่ค่อยมีสาระเท่าไรแต่ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนะครับ บางทีเราก็ไม่ใช่ว่าใต้เกี่ยวกับสัมผัสเราก็ใต้ตัวตัวไปนะครับ คือทำกันด้วยความชอบนะครับ ผมอยากให้พี่ๆช่วยสนับสนุนโดยการกดไลค์นะครับ ไม่แชร์ไม่เป็นไรก็เข้ามากดไลค์คนละหนึ่งไลค์ก็ดีนะครับ ช่วยดันให้ถึงสองสามหมื่นคนติดตามทีครับผม ช่วงนี้ผมก็พอจะมีรายได้จากการที่เอาพี่ๆเข้ามาดูเนี่ยครับ ผมพอได้เอา เติมน้ำมันรถนะครับ เติมน้ำมันรถไปนู่นไปนี่มาใต้วัวใต้นั่นให้ปีนะครับ ช่วยๆกันสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ทำด้วยใจรักครับ ทำด้วยใจรัก ถ้าไม่มีพี่ๆผมก็ไม่ได้มาถึงวันนี้นะครับ อยากฝากพี่ๆเป็นกำลังใจกันตลอดไปนะครับผม วันนี้ว่าจะได้ไม่สุภาพผมก็กราบขออภัยกราบขอโทษพี่ๆไว้ณที่นี้ครับ อย่าถือโกดกดเครื่องกันนะครับ ผมทำเพื่อความบันเทิงครับ สวัสดีครับ